เอาดีๆนะ
กี่ชอ
ไหนชอบ
นี่
ไม่มี มาแบบ ปักเหล็กรอ
ตีตั๋วชินคันเซ็นมาแล้วว่าทำไมมันดูไม่น่าไปเลยวะ
ว่าใจแล้วมีกี่เดือน
วันนั้นเห็นรูปปั๊บแล้วเมื่อก่อนซื้อไปก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์
ทิ้งไว้ทิ้งไว้ให้
In 200 meters, turn left.
อ่ะ แล้วนะพุสกา
อันนี้น่ากินนะ
ถนนกว้างใหญ่
Turn left.
ดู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  ดูดูดู
ว่าการมุนนอนเนาะ
น่ะ กลัวเลยเลยเรา punya ภาษาเลย เด็กๆวัยรุ่นเท่านั้น
ไม่ไหวไหนๆก็ไหน
Testing testing
ๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยเชียงใหม่
ประตูท่าแพครับผม ท่าแพเฮ้ย ดูท่าแพ
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะ เขาไม่เคยแบบดูอะไรเลยทำไมเธอต้องใส่หมวกด้วยวะ บรรยากาศ
ทุกคนของแพของแพดูท่าแพเขาเดินครับผม ถนนคนเดินครับผม
ชกว่าเลยปะตอแล้ว
ถนนคนเดินไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
โอ้โหหนักเลยค่ะ
ตอนนี้มีพลเมืองดีนำแมวนะครับ ไม่ทราบว่าหลุดมาจาก
อันนี้คืออันนี้เหรอ ไม่ใช่ ไม่ได้รับ
เดี๋ยวไปดูท่าแพแท้เนี่ย อะไรล่ะ
แล้วก็เราไปกันเลยมั้ง
อ๋อเดี๋ยวเรา คนไปกินที่นั้นเสร็จจะมากินตรงนี้ ดูที่ข้างหลังนะ ตรงนี้ ตลาดคนเดินครับผม ตลาดคนเดินครับผม Walking Street เชียงใหม่
ได้ยามเดินเหรอคะ
ฮะ รอบกว่ามาตามนู่นนะ กี่คนครับพี่
สาม
พี่ต้องเหมาไปเลยนะครับนอกเมืองครับ
เท่าไหร่
ไปกลับไปขาเดียวประมาณ400 300 400ครับ
400เหรอ
มันนอกเมืองพี่เพราะว่าวันนี้รถติดหมดแล้วครับในเมือง
ไม่เป็นไร
กลับไปยัง
เดี๋ยวเราไปย่าง
เดินไปได้ปะ เดินไปแล้ว ให้ตำรวจปะ
ที่อะไรสัตว์
เข้าบ้านอยู่ไปแล้วนะ เออไม่บัวให้กินเดรันเจ้าของอยู่บ้าน ไปว่ามัน
เจียวฮ้อนพะเยาเดี๋ยวมันต้องอร่อยล่ะ
อ้อดรอบบ้าน อ่ะเนาะมันมาเนี่ย ที่จอดรถเยอะแยะ เฮ้ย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 มันมีน้ำหัว ว่าแล้วก็พอแล้วนะกา
นี่มันมีหนามด้วยนี่
มาให้ว่าอย่าอ้อมาเชยก็ ไอ้กว่าที่อ่ะอ้อเหี้ยไปแหวนแล้วจ้าเลย
กำเดียวก็มีรถยามาหา 125กายนายไป น้องได้ยินก็ฟังลุกตามไป น้องได้ยินก็ฟังลุกตามไป เอิ้นออกไป ไอ้เสื้อลายไปไหนมาเจ้า ได้ยินอย่างครับที่ใจแต่ว่าจะขายกาซื้อกาวาสักกา
Sorry.
พอไปถึงไอ้กาเพื่อนนางไม้ พอไปถึงไอ้กาเพื่อนนางไม้ คือน้องแกะพันตายจังมันสาวมอเตอร์ไซค์
โซดาปั่นเล่นกันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนรู้ใจนานๆเจอ อย่าเกรงใจนะอ้ายเกลอ น้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำบำบันดื่มฟันทำพรนอนลมชมดาวหนึ่ง ลวงโลมเล้ามาเล้ามาลงสมใจทุกวัน อารมณ์พรแม้นมรณาเพราะเราหยิบยืน ทั้งสุนทรผู้ชิดบุรทัศน์อยากยืนอยากหอบและคนอื่นล้วนเป็นตัวยืนสนีเมรัย แดดโปรลมแผ่วยังชมแก้วริมคลองมีบันดีสีทอง มีรันลองใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชานจะพาเราไปสุขาวดีร่ำไรเพียงดวงฤทัยสหายสุรา
เพลงอะไรเดีย เราลองเพลง
เพลงเดิมๆบางๆเหมือนวันเก่าแต่ตอนนี้เราไม่รู้เป็นอะไร เมาทุกปวดเจ็บปวดทุก มันไหลลงเองได้ ยิ่งดื่มยิ่งเหงายิ่งฟังยิ่งเศร้าคิดถึงคนที่เขาทิ้งเราไป เมาทุกปวดเจ็บปวดทั้งคืน ยิ่งเพลงมันช้ำก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปก็ยิ่งทำใจ ได้
ว้าว
คนซ้ำรอย เกิดเป็นคนบนดอย บอกต้องคอยโลกไทย บ้านสู่อยู่ในเวียง และเบี้ยงสีใส บ้านไปอยู่กับ ก่อนแต่ไรไปตั้งไหนกันเขาก็ไปต้อยกันถึงว่าแสนวันใจ พอทนดูจากสาวชาวกรุงว่าเท่าใด ไปเอาอกเอาใจ แก้มขาวจะไว้ใจได้กา ตาหวานหวานจะไว้ใจได้กา ใส่ลอยจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา ว่าใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา
จบแล้ว
ไม่ค่อยน่า
อุ้ยคำคนแก่
มาไต้หวัน มา
แรงนี้แดด บ้านอุ้ยคำเคยมาประจำอุ้ยคำภายใน หมู่ผักบุ้งยอดสมจะได้ไปแล้วอุ้ยคำ ตามือมัวมน เมฆมนรึมดำ เขียนพระอ่านชามขออุ้ยคำไปดี
จบแล้ว
ไม่ค่อยน่า
อ๋อไม่เหรอ ไปมันพอไง ไม่เหรอ
ควายปอนเอามายำยังมาลำยังมาอ่อน เอามายำยังมาลำยังมาอ่อนลูกตีนควายปอนยังมาอ่อนมาลำนานจัน บ้านเฮา ไปกาดอยู่เป็นประจำ นานจัน บ้านเฮา ไปกาดอยู่เป็นประจำลูกเมียอยากกินก็บ่ลำ ลูกเมียอยากกินก็บ่ลำกินสองสามกามมาบ้านไร่ยามเย็นส้นตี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 นเมียเฮา ส้นตีน ส้นตีน ส้นตีนส้นตีนเมียเฮา เอามายำมันตึงบ่ลำมันตึงบ่อ่อน เอามายำมันตึงบ่ลำมันตึงบ่อ่อนส้นตีนเมียเฮาบ่อ่อนบ่ลำ
ฉันบอกแล้ว ดึกแล้วนี้ก็ดีขึ้น
ครับคน นี่คือไปฝันครับ ที่ hotel ครับผม เรามานอนนี่ครับ We got a whole hotel.
สวยสวยด้วยเนี่ยแต่เราเคยเป็นเนาะเรา
โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ เดี๋ยวโอ้ยกะ我心中公平，中中风心中中，心中中中方向，灵光方向天空，黑中黑中方。哦。How more beautiful. Everywhere looks beautiful. ปโภชนาการ
แล้วก็ดูเอ ลุยโทกอกโท
กุริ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 อาอืออาอือ
ถั่วหลายชนิดเนี่ยเหรอ
เหรอ
แต่ถ้าเป็นสีขาวคือข้าวอย่างเดียว
เรียกว่าอะไรนะ
อืม
เรียกอะไรนะ
มันจะเด้งดึงนะไอ้สีขาว
อ๋ออันนี้ก็คือถั่วลิสงถ้าสีเหลืองอาจจะเป็นถั่ว
มีถั่วสีเหลืองเยอะที่สุด
เต้น
มาเลยเนาะแต่ก่อนว่าอะไรว่าน้องอย่างนั้นก็
ข้างนอกดีกว่า ไปแล้วไปแล้ว ไปเสิร์ฟไป ขายดีขายดี เจ้าของร้าน โบเกียวโบเกียวนะครับอยู่ซอยอะไรวะ ซอย15ซอยอะไรไม่รู้ โอเคครับ แม่ค้ากำลังทำอะไรอยู่ พูดน้อยหน่อยนะ ทำอะไรครับตอนนี้ อ๋อแล้ว อ๋อใส่เครื่องปรุง เตรียมเครื่องปรุงครับ ของแท้ของแท้ อาหารเหนือของแท้ครับเนี่ย นี่นะ รีวิวร้านให้สวยๆเลยเนี่ย ดูแล้วเห็นไหมไม่ขาวนะ อ๋อใหญ่ ใครชอบบ้าง อะไรไปแล้ว ท้องมีความปวดแน่ๆเนี่ย ใครชอบอะไรเลือกครับ อาหารเหนือของแท้ไทยเลย ถนนชื่ออะไรวะผมยังไม่รู้เลย โรงแรม ธนาคาร ธนาคารอะไรเนี่ย เสร็จแล้วราคาเสร็จแล้ว โอ้ ชาวเกาหลีแท้ๆเนี่ย คนต่างชาติมาเลยไหม อันนี้คืออาหารเนี่ยครับ อาหารไทยใหญ่ อ๋อนี่ผมยังไม่เปิดนะเดี๋ยวผมเปิดเมื่อไหร่ มากันนะครับ ฮะ
นะเข้าใจยัง
นี่เดี๋ยวผมจะเปิดปีหน้าครับ เดี๋ยวเข้ามาอยู่ได้ครับ
อะไรอะไร
อะไรหลายๆแต่ว่ามันมสทเนี่ย มันผูกอยู่เลย
เออชั่วโมงหมอเคยในมสทเราปริญญาโท มีแต่ปริญญานี่แหละ
คนถามหนูว่าจะเรียนปโทไม่เอาแล้ว ไหนๆก็ผ่านมาเนาะ
ไล่ไล่ไล่ ยินนะ
ทำไมรู้สึกสบายท้องขึ้นมา
อาเมกีดาเรแค่อิโน อิโน
ไม่ ทำไมเราต้องกินถึงขั้นกินอีโน
เนาะอ๋อนะพูดต่อเดี๋ยวว่านี่แบบ
ปากกันแบบไหน
ทำไม
อันนี้ว่า
มีประตูช้างเผือกจ้า
โอ้เชียงใหม่แท้ๆ
ไม่ใช่อะไรหรอกพอ พระธาตุแพต้องเลี้ยวขวาไปปะ จ้าคนสวย
แล้วแกก็
In Thailand they also have traffic light.
แบบเนี้ยไอ้นะฮิปโปหมูเด้งอ่ะ โอ้ย
มีคนชอบเลยนะ
ฮิปโปจะได้เป็นหมูเด้ง โอ้ยมีแฟนคลับ
เราไปดูเสร็จแล้ว
เราไปดูมาตรง
You go no You go no go
มาถึงที่ กาดหลวงแล้วป่ะ
อ๋อกาหลวง
กาดหลวงเข้าไปข้างในแล้วสวยไป
กาหลวงกาหลวง
อ๋ออันนี้เหรอ เจดีเนี้ยเหรอ
เออแต่ละมีน้องก็อย่าแต่มึงอย่าแพ้ตีล้อมั้ง
อ๋อ
เนี่ยเพพอเล่นๆเรามันตาตามากาดหลวง
นี่ด้วย
ไม่ซื้อไม่อยากแพ้ตีล้อ
ดอกไม้สวย
อ๋อที่เขาซื้อดอกไม้สดอะนะ
เออ อันเนี้ยสะพานนวรัตน์เอ้ยไม่ใช่นวรัตน์ สะพานที่ข้ามไปที่ปินส์รอย
ดูไว้
อ๋อเออวันนั้นหนูเดินข้ามนี่แหละ มาเนี่ย
อันเนี้ยริมปิงเนี่ยนานแล้ว
ตึกนี้มีคนดู
ตอนกลางคืนเนี่ยนักศึกษากำลังนั่งเต็มเลยละ
มาก่อน
ที่นั่งมีตลอดแนวรอยดารารัศมี
สะพานนครพิงค์
โอ้ยตรงนี้นี่ แม่น้ำอะไรเนี่ย
น้ำปิง
แม่น้ำปิง มาปิ้งกันแม่น้ำปิงเฮ้อไอ
ว่าเบียเลย
โอเค ลุงไม่มี น้ำใจผมมา
ช่วงรถเยอะช่วงตอนเย็นนะรถเยอะมากเลยเนาะ
คนนี้สวย
อีซูซูเนี่ยเนาะ พี่ธิดา
จะพูดเลย
เออ โอ้พี่จะไปไงดีวะเขาไปจอดรถที่ไหนกันวะ พี่จะซื้อไหมพี่
ซาเราแบบนั้นในบาซาร์
ตอนนี้เราเพิ่งมาไม่ใช่หรือ
มันคนละ
เรามาจากเส้นนู้นพี่
ไม่น่าเลย ในเมที่ว่ามีว่าปอมือวันมอง
เออ
อันนี้แต่เตบุได้รอนนา
สู้ชีวิตเนาะ
อืม อันเนี้ย พื้นเมือง แล้วหน้าดีหน้าเดอกระโปรงกระปาง แล้วก็หนังที่มันเป็น
สวยนะวัด
ตัวการ์ตูนตัวการ์เตินอ่ะที่ดังเนี่ยวัดโพธารามอ่ะ
ผ้าไหมยกดอ
ยกไปเลย
ผืนละเป็นหมื่นนะเนาะ
อืม ไอ้นาจอยมีมาตาเดบาดนะ
อุ้ยอุ้ยมีรถออกปะ
ฮะ
มีรถออกปะ
แวนดีที่กว่าบ้ามีเลยเช้านะผ้าไหม
อ๋อขาวแดง เออแบบนี้ไง น่าจะมีทางเข้าไม่ใช่หรอมั้ง
มหาวันตะกวยเราไว้บ้า
วัดมหาวัน ไม่มีประตูทางเข้าเนาะ
อืมอืม
อันนี้ไปข้างวัดละทะลุไปอีกฝั่งนึงละ
อืม
เที่ยวเยอะใช่ไหม
นี่ขาวแดงละ เออเปิดไว้เปิดไว้
คนญี่ปุ่นและคนฝรั่ง
บางวันก็จด ทำไมพวกนั้นขึ้นไปขอขึ้นไปพักได้วะ เออ เออ ก็ มาโดนไหนอ่ะแค่เรา
Turn right, then turn right. Turn right.
แล้วในจีหาในกว้างอย่างดูแล้ว ไวอ่ะสวยกว่าเราเดินช้าไปไฟมันสลัว พี่ตั้งอะไรจีบอ Air Asia อยู่แล้วนี่ มันจะมีตลาด
ไปใช้บริการไหม
ให้ซื้อยาชุบไม่อยู่เลยเนาะเอ๊ะเอ๊ะแปลกใจมากเลยอ่ะ
ไปใช้ด้วย
อันเนี้ย
ค่ะพี่
มาหาเกล
ตอนที่หนูเยอะ ร้านก็คือแบบว่ามันกลับออกมาพี่มันทะลุออกมามันลงมาปัว